ครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับเฟสนะครับครีมบังหรือขนมปังไส้ครีมสดกับตัวนี้นะครับก็จะเป็นสังขยาครีมปังนะครับก็ตัวนี้นะครับเขาเขียนนะครับว่าเป็นขนมปังเนื้อนุ่มต้นตำรับจากญี่ปุ่นเราก็อยากจะมาลองชิมนะครับว่าเฮ้ยขนมปังเนื้อนุ่มของญี่ปุ่นจะเป็นยังไงนะครับก็มันมีความแตกต่างเท่านั้นเองในราคาที่เท่ากันคือยี่สิบบาทนะครับหลักๆเนี่ยที่พี่อ่านส่วนประกอบนะครับมันคือเหมือนกันคือมันจะเป็นเน้นเป็นไส้นะครับก็คือตัวเนี้ยจะเป็นได้ไส้ครีมคัสตาร์ดนะครับ สี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นนะครับครีมสังขยา ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับนอกนั้นก็จะเป็นพวกแป้งน้ำตาล เนยผสมครับทั่วๆไปไข่ไก่อะไรเงี้ยส่วนประกอบเยอะมากก็ไปอ่านกันเองแล้วกันแต่ว่าหลักๆก็คือเป็นไส้นะครับดังนั้นให้เราจะมาลองชิมนะครับว่าถ้าเกิดเราอ่านส่วนประกอบเนี้ยแสดงว่าตัวเนี้ยไส้เป็นหลักโอเคมาชิมตัวนี้ก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ก็ดูที่ว่าจะคุ้มหรือเปล่านะครับกับของใหม่ในราคายี่สิบบาทเออลืมบอกไปนะครับตัวนี้เป็นยี่ห้อ ezy sweet นะจ๊ะ เอาตรงๆนะเปิดมาเนี่ยได้กลิ่นเป็นขนมปังไส้ ครีมสดนะครับแต่ว่า มันก็ไม่ได้ต่างที่พี่อันซื้อทั่วไปอ่ะแถวบ้านพี่อันก็มีร้านยี่สิบบาทกินมันก็ประมาณเนี้ยไม่ได้แบบเป็นกลิ่นแบบพิเศษอะไรนะครับแต่ว่าที่ชอบอย่างหนึ่งก็คือว่านี่ครับเขาจะมีตรงนี้มาให้ด้วยดังนั้นนี่เวลากินเราจะไม่เปื้อนมือโอเคครับมาชิมกันดีกว่าว่ารสชาติเป็นยังไงกันบ้าง เฮ้ยนุ่มนุ่มจับแล้วนุ่ม อืม โอเคนะ ก็คือขนมปังนุ่ม นะครับ ครีมโอเคอย่างแรกเลยนะในเรื่องของกลิ่นไม่ต่างกับขนมปังทั่วไปแต่พอเรากัดแล้วเนี่ย ถ้าเกิดในราคายี่สิบบาทนะครับตรงๆนะพี่ยังไม่เจอเจ้าไหนทำให้นุ่มขนาดนี้ก็ถือว่าทำได้ดีมากคือ แสดงว่าแป้งมันคนละอย่างและคนละเกรดกัน ก็คือเขาใช้แป้งที่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยมีความนุ่มกว่าที่กินทั่วไปนะครับในราคายี่สิบบาทแล้วก็ไส้คัสตาร์ดครีมนะครับก็อร่อยนะครับแล้วก็ไม่ไม่หวานนะครับอันนี้ตัวนี้ค่อนข้างจะดีนะพอเป็นต้นตำรับอะไรจากต่างประเทศเนี่ย พอพี่อันกินแล้วเนี่ยหลายๆเจ้าเนี่ยทำคือไม่หวานก็ดังนั้นสำหรับคนไม่ชอบกินหวานจะชอบนะโอเคคราวนี้เรามาดูอีกสูตรหนึ่งนะครับว่า ตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับกับไส้ เฮ้ยเดี๋ยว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  มาดูไส้สังขยานะครับ อันนี้มันได้อย่างนี้เหมือนกันแต่เนี่ยเห็นรูใส่เลยขอบอกนะครับไอ้อันแรกเนี่ยพี่อันดูรอบๆเนี่ยไม่มีตรงรูใส่นะ อันเนี้ย ทำไมเราเห็นเด่นชัดขนาดนี้ครับ เมื่อกี้ชิ้นเมื่อกี้ที่พี่อันกินชิ้นแรกเนี่ยมันทำถือว่าทำได้ดีนะก็คือเห็นเนี่ยไม่มีช่องรูพอเป็นชิ้นนี้มีช่องรูคือเอาตรงๆนะครับคุณภาพไม่ได้มาตรฐานเท่ากันนะคือรู้อะว่ามันต้องใส่เสียบใส่รูอะแต่ว่าปิดรูให้หน่อยได้ไหมนะครับไอ้รูตรงเนี้ยปิดรูให้หน่อยได้ไหมอันนี้คือนะครับพูดตรงๆนะไม่ ไม่ค่อยประทับใจกับมาตรฐานแล้วเพราะการปิดนะมันง่ายมากแสดงว่าคุณใช้เครื่องจักรแบบไม่ค่อยดีแล้วล่ะโอเคคราวนี้มาชิมเรื่องรสชาติดีกว่านะครับว่ารสชาติเป็นยังไงกันบ้าง อืม ตรงๆเลย สังขยาธรรมดา แต่ความประทับใจนะครับก็คือ เนี่ย ต้องยอมรับจริงว่าขนมปังเนื้อนุ่มของเขาเนี่ยนุ่มจริงๆในราคา ยี่สิบ บาทนะพี่ยังไม่เคยเห็นใครทำเนื้อนุ่มเท่านี้อันนี้ยอมรับแล้วก็หวานน้อย คราวนี้ในในเรื่องของไส้นะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบอ่ะเอาผู้ของไส้สังขยาก่อนแล้วกันธรรมดามากเหมือนกับเราไปซื้อขนมปังนมสังขยาครับไส้อย่างนั้นอ่ะไม่มีความเด่นอะไรเลย ส่วนตัวเนี้ย ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเพราะว่าไส้คัสตาร์ดเนี่ย เพราะว่าต้องเข้าใจก่อนนะขนมปังสังขยาราคา ยี่สิบ บาทเนี่ยที่เราซื้อมาเนี่ยมันได้ไส้รสชาติอย่างนี้อยู่แล้วดังนั้นเพี้ยนไม่แปลกใจเพี้ยนจะแปลกใจเนี่ยเวลากินตัวนี้ก็คือในเรื่องแค่ขนมปังนั่นเองที่มันนุ่มกว่าส่วนตัวเนี้ย ในส่วนตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะดีมากเลยประทับใจทั้งในเรื่องของนะครับขนมปังที่นุ่มแล้วก็ไส้ที่เขาแบบทำได้ดีเพราะในราคา ยี่สิบ บาทมันจะหาหาเกรดอย่างนี้ไม่ได้นะโอเคนะครับถ้าพูดตรงๆเนาะในสองรสเนี้ยเพี้ยนก็ ต้องยอมรับว่าเขาทำขนมปังที่นุ่มจริงๆแต่ว่าถ้าเกิดชอบก็ชอบนี้มากกว่านะครับเพราะในราคา ยี่สิบ บาทถือว่าตัวนี้คุ้มกว่าโอเคครับเดี๋ยวขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ด้วยครับ